ก็บอกเขาไป
เออ
เออใครใครใครรู้มากกว่านี้ช่วยช่วยบอกด้วย จะได้
อืม
จะได้เรียนต่อ
จะได้ต่อยอดกันไป
ใช่
ต่อยอดความไป
ทีนี้ ทีนี้คนไอ้คนที่มันทะเลาะกันเพราะว่า มันไม่มีศีลเนี่ยศีลมันไม่ครบ
อืม อืม
ก็โกหกไง
อืม
แล้วก็อวดอวดดีด้วยนะ อวดเก่งอวดดี
อืม
อวดรู้อ่ะ
อืม
อ่า เขาเรียกอะไรภาษาพระอวดรู้
เออคือ
อวดอุตริไง
คืออย่างนี้ไม่ไม่
<laughs> อวดอุตริ
ไอ้ปูใจคือไอ้อวดรู้อวดรู้เนี่ยไม่เท่าไหร่ถ้าอวดอุตริมนุสธรรมเนี่ยไม่ได้ เพราะว่า มันถือว่ารุนแรง อุตริมนุสธรรม
ใช่ก็ก็ไม่ ใช่ก็ไม่มีความไม่มีในตนไงก็เหมือนกัน
อุ อุตริมนุสธรรมนี่คืออะไรหมายถึงอะไร หมายถึงว่า อวดว่าได้ฌานอวดว่าบรรลุมรรคผลนิพพานอย่างเงี้ยคือมันเป็นคุณธรรมเบื้องสูงนะคุณแล้วคุณไปอวดเนี่ยไม่ได้นะถ้าเป็นพระในปาราชิกถ้ามีเจตนาจะอวดนะ
ใช่
แต่ถ้าก็ต้องดูว่า
ใช่
ถ้ามีอยู่จริงแล้วอวด ปรับอาบัติปาจิตตีแต่ถ้าไม่มีอยู่จริงแล้วอวดเนี่ยปรับปาราชิก
เออ ใช่
อ่าสำหรับพระสำหรับพระนะ
ใช่
เออแต่ฆราวาสไม่อันนั้นอีกเรื่องนึง
ฆราวาสเขาก็ไม่ไม่เชื่อถืออยู่แล้วไงโดยปกติ
อืม
เขาไม่เชื่ออยู่แล้ว ฆราวาสทั่วไป ใช่ไหม
ฆราวาสฆราวาสอวดก็ฆราวาสอวดไม่ไม่มีวินัยอ่าปรับไว้แต่พระเนี่ยอวดไม่ได้ปรับวินัยมีปรับไว้ พระมันจะไปอวด
มันมัน
ไม่ไม่มีอยู่จริงแล้วไปอวดเนี่ยปาราชิกแต่ถ้ามีอยู่จริงแล้วอวดเนี่ยปรับปาจิตตี เออ มีอย่างนั้นด้วยนะ
ก็ก็พระธรรมก็ดีพระวินัยก็ดีไง ทีนี้พระวินัยเนี่ย มนุษย์เนี่ยไม่ได้ไม่ได้รักษาพระวินัยอยู่แล้ว แต่แต่มันแต่มันไปเข้าเข้าข้อที่ที่เรียกว่า
อืม
อ่าเจตนา มันกรรมเท่ากัน
ก็เป็นเป็นกิเลส
ใช่มันกรรมกรรมเนี่ยมันเท่ากันเลย
อ่า
พอกรรมดีกรรมชั่วกรรมกรรมไม่ดีไม่ชั่วเนี่ยมันมันเท่ากันเนี่ย
อ่า
มันพระหรือมนุษย์เท่ากันหมด
อืม
แต่เพียงแต่ว่า
อืม
อ่าอ่าให้บวชหรือไม่ให้บวช
เพศเพศต่างกันได้
อ่าเพราะคน ใช่เพศต่างกันเนี่ยอย่างอย่างผมเนี่ยอ่าผมอย่างผมเนี่ยไม่กล้าบวช
ภาวะภาวะต่าง
ไม่กล้าบวช
อืม
เพราะบวชนี่มันมันลำบาก มันต้องรักษา
ใช่ลำบากหลายอย่าง
เออมันต้องรักษาพรหมจรรย์ไง
อืม
ไปไปรักษาอยู่ยี่สิบวันก็เมื่อยแย่เลย
<laughs>
เมื่อยนะไม่ใช่ไม่เมื่อย ใช่ไหม <laughs> มันไม่ใช่ง่ายไง แล้วถ้าเราไม่รักษาเราบวช
และอยู่ฆราวาส
เราบวชไม่รักษานี่มันผิดสองต่อนะ เอองั้นเป็นมนุษย์ไม่ดีกว่านะเราไม่ต้องผิด นะ
อืม
เออมันมันทำไม่ได้ถ้าทำไปก็ผิดหลายต่อเลย ก็เพลินลกนรกเยี่ยมหมดเลย ไม่คุ้ม
เออมันยาก
ใช่งั้นเรา
เรื่องโลกจิต
เออ
วิญญาณ
ใช่ไหม
ยาก
เออแล้วทรัพย์สินเราก็มีเราหาไว้ตั้งเยอะตั้งแยะทำไมต้องไป ไปบวชกินเข้าวัด ไม่จำเป็น
อ่า
ถูกปะ อ่ามันมันก็เนี่ยมันเอาดีสองทาง ก็ได้นี่นะ พระพุทธองค์ก็มีบัญญัติไว้
อืม
มนุษย์เอาดีได้ทั้งสองทาง ทางโลกด้วยทางธรรมด้วย
อืม อืม
แล้วมันก็บริบูรณ์ด้วย
เพศเพศ
ไม่ต้องมัสมะ
เพศฆราวาส
ใช่เพศ
เพศฆราวาส
เพศฆราวาสไม่ไม่ มันไม่ต้องปาราชิกไม่ต้องสังฆาทิเศษเนี่ยใช่ปะ
เพศฆราวาสนี่สามารถปฏิบัติธรรมได้ถึงขั้นพระอรหันต์นะ
ใช่ มันถึงอยู่แล้ว
แต่ถ้า แต่ถ้าถึงพระอรหันต์แล้วเนี่ยจะอยู่เป็นฆราวาสไม่ได้เพราะว่า เอ่อคุณธรรมเบื้องสูงเนี่ย เพศฆราวาสเพศฆราวาสมันเพศเพศต่ำมันไม่สามารถรองรับคุณธรรมเบื้องสูงได้ ต้องออกบวช
ไว้ให้มันได้เถอะ ให้มันได้เถอะ
ไม่ นี่ว่าว่าว่ากันตามความเป็นจริงตามหลักตามหลักที่แสดงไว้ก่อน ถ้าฆราวาสปฏิบัติธรรมถึงขั้นพระอรหันต์เนี่ย
ใช่
ต้องออกบวชนะ
ใช่
เพราะเพศฆราวาสเนี่ยไม่สามารถรองรับคุณธรรมเบื้องสูงได้
ใช่
ตามหลักแสดงไว้แบบนั้นนะ
คือไม่บวชก็ตายมีสองอย่างไง
กล่าว กล่าวไว้แบบนั้นเออถูกต้อง
ไม่บวชก็ตายไง
อืม
ก็ให้มันตายไปสิ <laughs> ให้มันได้เถอะ
เออ
แต่คนคนที่เข้าสู่โสดาสกทานาคาเนี่ยเขาจะรู้ เขาจะรู้คุณธรรมอันนี้ว่าทำยังไงถึงจะอยู่รอดได้
พอได้ถึงโสดาบันแล้วนี่เกิดอีกไม่เกินเจ็ดชาติ
ใช่ไงเขารู้แล้วไงว่าว่าไอ้การที่เราหลุดหลุดจากอบายแล้วเนี่ยทั้งสี่ การที่รักษาตัวที่ไปไปสู่ สกทานาคาหรืออรหันต์เนี่ย เขาเขารู้อยู่แล้วว่าจะทำยังไง
อืม
ถึงแม้จะจะเข้าไปสู่อรหันต์เขาก็รู้ ไม่ใช่ไม่รู้
แต่โสดาบัน
พูดง่ายลมหายใจสุดท้ายเนี่ยที่ทำกาละเนี่ยก็จะรู้เลยว่าการทำกาละเนี่ยเพื่ออะไร เพื่อเพื่อ เพื่อโสดาหรือว่าเพื่ออรหันต์ก็รู้อยู่แล้ว รู้ตัวอยู่แล้ว
โส โสดาบันยังอยู่ครองเรือนได้นางวิสาขา มีลูกมีหลานเต็มบ้านเต็มเมือง
ใช่ไงก็นี่ไงคุณธรรมที่ผมกล่าว บริบูรณ์ด้วยศีลห้าไง สังโยชน์สังโยชน์สามไง แล้วก็ละอกุศลอกุศลเจอนี่ละให้หมด ห้ามเด็ดขาดเพราะอกุศลนี่มันจะพาให้ไป นรกเดรัจฉานเปรตวิสัย
ไปสู่ที่ต่ำ
ไปสู่ที่ต่ำ เจออกุศลต้องละเจอพยาบาทต้องละเนี่ย ใครทำได้ก็นั่นแหละ มันก็จะรู้ตัวเอง พยากรณ์ตัวเองได้ สังโยชน์สังโยชน์สิบนี่ละได้สาม ใช่ไหมศีลบริบูรณ์ ทำไมจะไม่รู้ตัวตัวเองก็รู้ตัวอยู่